มันเปลี่ยนย้ายที่เล่นเพราะว่าที่เดิมแม่งไฟช็อต
อ่าฮะ
มันก็จะแบบนั่งข้างกี้อะตอนนั้นก็อาจจะแบบ
อืมไม่เป็นไร
พี่หนีอ๋อไม่ใช่พี่อุ๊ด
เนิร์ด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 
โอ้โห พี่อุ๊ดจัดการ
สูตรสำเร็จเลยอ่ะ
ตัวจุกเลยตัวจุกตอนนี้ตัวจุกเลย
เออ มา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 
และเมตรด่านนี้อุบาทเกิน
เนาะ
เล่นได้อยู่มั้ง
เล่นได้ทุกตัวยกเว้นเนิร์ด
ถ้าปั่นปั่นเครื่องแบบโซนกลางๆเลยแบบ
เนาะ
อ่า
มันจะได้นิ้งมันเอ้ย
มันน่าต้อง
เนิร์ดมันจะได้บลิง
บิงชนกำแพงเออ
แคมป์ยาก
อ่า
พี่นิ้งนั่งเงียบนี่เขานั่งยิ้มอยู่หรือเปล่า
มี new player ขอโทษครับผมเล่นไม่เป็นครับผมเล่นไม่เป็นครับขอโทษ
มา
โอ้
ครับผมเล่นไม่เป็นครับผมเล่นไม่เป็นครับเออขอโทษครับผม้เล่นไม่เป็นครับ
โอ ย เดี๋ยวกี้เดี๋ยวกี้เดี๋ยวกี้เอาออกเองนะตะขอ เควสเควสเควส เอาทางสาวขาวนะพี่นิ้ง
ผมเล่นตะขออยู่ แขวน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 
ขาวจริง
อุ้ย ขอขาวสวิตช์คนตายด้วย
ขาวสวิตช์ด้วยโอเค
ขาว
ขาวสวิตช์ขาวสวิตช์
เหมือนเขาไปทาง ไปทางพี่นิ้งเลยปะ
เห็น
ไม่ไม่พี่วิ่งมาช่วยแล้ว
อืมโอเค
เฮ้ยเสียงเข้มมากเลยอะไม่ไม่พี่วิ่งมาช่วยแล้ว
ใน เสียงเสียงเข้มครับ
เปิดตู้เฉย
พี่วิ่งมาช่วยแล้ว
เออเปิดตู้เห็นออร่านะเปิดตู้เห็นออร่าเปิดเปิดตู้เห็นออร่าเปิดตู้เห็นออร่าเปิดตู้เห็นออร่ากูไม่ได้ช่วยแล้วไอ้แม่งเออ
<laughs> ที่หลังเอาใครก็ได้นะที่ไม่ใช่นิ้งเอามาช่วย
โอ้โห
อ่ะ อ่ะเอ้ยเดี๋ยวมาช่วย
เกือบกี้นะ
ได้เลยได้เลย
อืมขมิบตูดวิ่งไปทีนึงแม่งเออออกมาละ
อะไรออก
อะไรออกเดี๋ยวเขาบีบตูดแล้วอะไรออก
แปลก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 
เอ้าเอ้าเอ้าน้อง ดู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 
เอา
เจนเจนเดี๋ยวมึงทะเลาะกันเดี๋ยวมึงทะเลาะกัน เปิดตู้ เห็นออร่านะดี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 
thank you ได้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 
รู้สามเปิร์กละพี่นิง
เฮ้ย บันไลน่องแล้ว
แล้วเปิดตู้นี้ต้องขมิบตูดปะ
เออขมิบตูดด้วย
นิดนึง พอได้ยิ้มพอได้ยิ้ม
วิ่งไหนอะวิ่งไหนอะ
เอ่อซากรถซากรถซากรถ
โอเค
อ้าวหาย
ไป
งงอ้าวเฮ้ย <chuckles>
เฮ้ยแปลก
เฮ้ย
เฮ้ย killer คนนี้นะเขาจะย้ำคิดย้ำทำนะก่อนที่เขาจะ blink อ่ะเขาจะเล็งก่อน
อ้าวเดี๋ยวนะตอนตอน Nurse มันแบบว่าตอน Nurse มันเหนื่อยอ่ะแล้วมันมันไม่โดนตันตู้เหรอ
ๆไม่ได้ไม่โดนนะ
ไม่ไม่ไม่มันเป็นแอนิเมชันตอนมันเหนื่อยอ่ะ
โอ้ what the fuck โดดว่าวเลย
มัน
เอ่อมาหากอง
เรา มันเขาไปทาง
เซ็งจัด
มาหากองมาหากองมากองใช่ใช่ใช่
เขาไปเขาไปเครื่องแตกครับ พี่นิ้งพี่นิ้งกี้ขอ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 กี้
อยู่กับพี่เสร็จเรียบร้อย
โอ้
เอ่อไปเล่นตรงเครื่องเสร็จนะ
เอาเลยครับเล่นเลย
เนี่ยเขาย้ำคลิปยับทำบัตอะไรอะ
ย้ำคิดย้ำทำ
<laughs> พูดไม่ถูกอ่ะโอ้มึงบิงเหอะเออขอร้องล่ะใดๆคือมึงบิง
ง้างนานเหลือเกิน
มานี่กูอยู่นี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 ่อ่าถูกต้องทำถึงทำดีเออ
เออ
เขาบิงนัวเกินไปเนี่ยโอ้ย
นึกจะเดินก็เดินนะมึงอะกี้สวยๆน้องชาย
อุ้ยข้างหลังชิบหายแล้วโดนตูดเลยเฮ้ยโอเค
สวยสวยสวย
สูตรสำเร็จสูตรสำเร็จ
โอเคสูตรสำเร็จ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 
เออสูตร
เออสุดสำเร็จสุด
สูตรสำเร็จ
เออนี่ของดีอันนี้ของดีเลย
สำเร็จ
จริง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 
สวยสวยผ่าดากเลยอะกี้เมื่อกี้เนี่ย
เออเมื่อกี้ทะลุตูดมาเลย
สูตรนี้ดีสูตรนี้ดี
เออทะลุตูดเลยทะลุตูดเลยรถเมล์เหลืองรถเมล์เหลืองกี้รถเมล์เหลือง
ครับผมครับผมไม่มีระเบิด
แล้ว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 แย่แล้วแย่
ไม่มีระเบิดพี่พี่พูดมีเปล่าพี่พูดมีเปล่าให้มีให้กี้อยู่ป่ะได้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 
มีมีมี มีมีมีเมาเมา
พี่แวะปั่นแล้วกี้พี่แวะปั่นรอแล้วพี่แวะปั่นรอแล้ว
ครับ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 
อ่ะพี่แวะปั่นรอแล้วรอเขามาก่อนรอเขามาก่อนหายไปแล้วเขาหายไปแล้วเขาหายไปแล้วเขาหายไปแล้ว
ครับผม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 
เข้ามาแล้ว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 ไปเครื่องเสร็จไปเครื่องเสร็จพี่อ่ะพี่อ่ะไปเครื่องเสร็จ
เมตรเอ่อตู้ตู้แดงเมตรได้พี่
เอลทีเหรอ
เฮ้ยมันวิ่งผ่าน
เฮ้ย
อย่าเปิดตู้เอาไป
เออ
เออตาบอดเดตาแตก
ก่อน หูตาแตก
หูตาแตก
ไปแล้ว
อืมตาแตกตาแตก
แปลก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 
เฮ้ยชิบหายละ อือหือกู
ตูดออกไงตูดออกเห็นตูด
จริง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 เห็นตูดเห็นตูด
ตูดโผล่ตูดโผล่
ตูดโผล่ตูดโผล่
จริงตูดพอตูดพอ กี้กี้ขมิบวิ่งอยู่ขมิบวิ่งอยู่ชิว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 เฮ้ย ไปไหนอ่ะ
ตอบพี่ทีว่านิ้งไม่ได้หลับ
นั่งยิ้มอยู่นั่ง
ยัง
พี่นิงพี่
ยิ้มอยู่
อ๋อ <laughs> เยิ้มเลยนะตาเยิ้มเลยนะเราอ่ะ
นิงปั่นชิว เอ
นั่งยิ้มอยู่
ง่วงง่วงเลยเนี่ย
อกี้กี้ขมิบตูดวิ่งตอนเนี้ยชิวชิวมากชิวมาก
ตั้งแต่ตาท้าย
<laughs> เยิ้มแล้วอ่ะตาเยิ้มนั่งตาเยิ้มแล้วอ่ะนิ้งอ่ะ ผมไม่ได้จุกไงผมไม่ได้จุกไงปั่นเลย
เดี๋ยวก็จะมี เดี๋ยวก็จะมี เดี๋ยวเดี๋ยวก็จะมีเสียงตามมาว่ายิ้มอะไรนั่งยิ้มอะไร
เออนั่งยิ้มอะไรอ่ะ <laughs> นั่งเยิ้มอะไรอ่ะ
เออ กี้ละ
อ่า
<laughs>
ชัดเจนชัดเจน
<laughs> แล้วแซวช่ำ เออ
แต่นะ เอ้าอ๋อโอเคยังยังยัง
ปั่นเครื่องเนินอยู่อะเครื่องเนินข้างบ้านเหลี่ยม
ครับผม
ขาวไหม
แขวนนะแขวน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 มีขาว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 
หลุดปะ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 
เออ
เขาไปเหมือนเขาไปทางพี่นิงนะ
โอเค พี่พี่ดึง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 
โอเคชัดเจนดี ได้ครับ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 
เขาไปทางพี่นิ้งนะแล้วทำไมพี่นิ้งอยู่นี่อ่ะ
วิ่งนะวิ่งนะ เขาก็พี่นิงวิ่งมา
เอาผีมาด้วยเหรอนิ้งโอ้เรียบร้อยเลยโอ้โหแดงแป๊ดเลยมาแดงแป๊ดเลย
รู้มือรู้มือ
ไอ้ชัด
โอ้โหรู้มือ
ชัดเจนดีชัดเจนดีชอบชอบ
นิ้งเอาไปเลย นิ้งนิ้งไฟฉายส่องนิ้ง นิ้ง พี่ฉีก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 
อุ้ยไอ้เหี้ยสวิตช์เลยโอ้โหกี้ขอโทษ
เออ เหี้ย
แม่งเอ้ย
เฮ้ยนิ้ง เออไม่ถึงวู้ฮู้ เชียวรู้จุด
คนดีผีผมใช่ป่ะพี่วุฒิเขาคงไม่เห็นแล้วหรอก โอ้ย
ใจนิ่งใจเรานิ่งใจเรานิ่ง ไม่ได้กินเขาไม่ได้กินเขาคนนี้ไม่ได้กินเขา
นั่งทำอะไรกันนะ น้องกูโดนแล้วน้อง
อุ้ยสวย
ตู้ตู้ตรงเมตรเมื่อกี้เล่นได้นะพี่
มีดผ่าน เฮ้ย
อะไรอะไรวิ่งทำไมนี่เอาเอาไปก่อนเอาไปก่อนเอาไปก่อน
เออ
เออเอาไปก่อนเอาไปก่อน
เออ
เอาไปไอ้
เอาซ้ำเลยมึงทำอะไรกูเมื่อกี้
แปลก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  ตัวนี้แปลกแปลก เอ้
เอ้
เอ
ยแปลกแปลกตัวนี้แปลกแปลก
ยไม่โดนไม่โดนไม่โดน
อ
ตัวนี้แปลกแปลก
ไม่โดน
เฮ้ย
เฮ้ย
แปลกแล้วอันนี้แปลกเลยอันนี้แปลกเลยส่วนนี้แปลก
แปลกจริงแปลกจริง
ฉีกฉีกฉีกเลยฉีกเลย อย่าหลงอย่าหลงอย่าหลงอ่ะไปไหนแล้ว
เขามาเต่าไปแล้ว
เฮ้ย
เอ้ย
เย้กระโดดล่อผีกระโดดล่อผีเป็นไงล่ะ
อ่า
เป็นไงล่ะเออเออ
เออ
เออ
ไป
พี่ฮิวหน่อย
ปั่นไฟเฉยๆมันมันง่วงนอนไงมันก็เลยแบบว่า
ได้ครับได้ครับ ทำเป็นกระปี้กระเป๋า
เฮ้ยโอ้ เออ
เออ
ประตูไหนอ่ะประตูไหนประตูไหนประตูไหน
ตูบ้านเก่า
โอเคโอเคโอเค เห็นละเห็นละเห็นละโอ้ย
นิ้งนิ้งนิ้ง
ชีพหายละ
นิ้งนิ้งส่องไฟฉายนิ้ง <laughs> นิ้งโดนไล่นิ้งนิ้งโดนไล่ออกแล้ว
โอ้โห
โดนไล่ออกโดนไล่ออก
ใช่โดนไล่ออกแล้วอะนั่งหลับในที่ทำงานโดนไล่ออกแล้ว
โอ้โหเอาไปเลยเอาเลยเอาเลย
<laughs> อุ้ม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 
โอ้โหมันเห็นแล้วดิ
เฮ้ยไม่อุ้มไม่อุ้มไม่อุ้มเฮ้ยยื้อไว้ยื้อไว้ยื้อไว้มีลุกมีลุกมีลุกยื้อไว้มีลุกมีลุกมีลุก
เฮ้ยกู กูกูกูระเบิดแฟลชนะกูระเบิดแฟลชนะกูระเบิดแฟลชนะ
อุ้ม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 
กูระเบิดแฟลชนะ
สว
เออแล้วก็
ย
ฉายซ้ำอีกทีอ
ไปไปไปืไปไป
เออสวยสวยสวย
มทั้งวันทั้งวันทั้งวัน
ไป ไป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 
ทั้งวัน
เหรอ เอาวะกันเลย
เฮ้ยเอาไอ้ตัวเสื้อสีฟ้าเอาไอ้ตัวเสื้อสีฟ้าเอาเลยเอาเลยเอาเลย
เอาตัวเสื้อสีฟ้า
<laughs>
เออได้ออกได้ปะเนี่ย
มายืนพยัก